เรื่องของดิจิทัลเรื่องศูนย์กลางทางการเงินเรื่องคาสิโนจนมาถึงเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมคะท่านคะ
ถ้าหากว่ามันมีการวางแผนไว้ มันก็จะเป็นการวางแผนที่รับกัน Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเนี่ยมันจะเป็นศูนย์การฟอกเงินระดับภูมิภาค สมมุติว่ามันก้าวขึ้นไปเนี่ยถึงขั้นที่มีการโอนเงินต่างๆเนี่ยในระบบดิจิทัลได้ มีการพัฒนาไอ้เงินคริปโตที่เขาเรียก stable coin ครบวงจรเลยคราวนี้อำนวยความสะดวกในการฟอกเงินเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศภูมิภาคแล้วคราวนี้มาจากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกเลย อันตรายที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยนะฮะมันจะมากับขบวนการทางการเมืองฮะครอบงำได้ทุกองค์กรเป็นสิ่งที่ในอนาคตสำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในมือท่าน
Okay.
ถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยเดินหน้านะให้ประชาชนเห็นเลยว่าโอ้ทำอย่างไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมแล้วฟ้องทรัมป์นะฟ้องไปที่อันวาให้เขาเห็นเลยนะฮะว่าไอ้การปะทะกับกัมพูชาขณะนี้ที่มันเกิดขึ้นเกิดจากทรัพย์สแกมเมอร์เราเริ่มขบวนการอายัดตรงนี้ทำให้คนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาหวั่นไหวเอาโลกล้อมกัมพูชาเลย
หลังจากที่มันปรากฏภาพนะคะทั้งเบนสมิธทั้งคุณธรรมนัสพรหมเผ่าทั้งคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ รวมไปถึงนะคะปลัดกระทรวงดีอีนะคนก่อนนะในยุคของรัฐบาลเพื่อไทยและปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็นประธานกลต.ด้วยค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะก็อยู่ร่วมด้วยในฐานะที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันมีความหมายยังไงนะมันถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการไปเปิดช่องในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตค่ะและนะบอกไปไกลจนถึงขั้นว่านะเกี่ยวกับเรื่องของพนันออนไลน์ด้วยคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นนะกับทางการไทยรัฐบาลไทยที่ไปเปิดช่องในเรื่องนี้นะเราก็ต้องย้อนดูค่ะว่ารัฐบาลเพื่อไทยในขณะนั้นนะโดยเฉพาะนะคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยหลังจากที่เขาพ้นโทษมานะประมาณสักเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะเห็นเลยค่ะว่า ทิศทางนะคะในการที่เขาต้องการให้รัฐบาล ดี เอ็น เอ ของเขาเดินหน้าต่อเนี่ยมันก็คือหนึ่งค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเกี่ยวกับระบบการเงินของประเทศเข้าสู่เรื่องของดิจิทัลแล้วก็มีการกดดันมากๆไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะอยากให้ต้องเปลี่ยนกฎเกณฑ์กติกาหลายอย่างโดยใช้ในเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เนี่ยมาเป็นตัวหัวหอกค่ะแต่ตอนนั้นนะมีปัญหาธนาคารแห่งประเทศไทยคือไม่ยอมนะคะสุดท้ายนะคะโครงการนี้เนี่ยแจกได้แต่กลายเป็นเงินสดยังไม่เคยแจกเงินดิจิทัลแล้วเขากำลังจะทำเฟสสามเป็นเงินดิจิทัลแต่สุดท้ายแล้วอำนาจทางการเมืองเนี่ยหลุดไป ซะก่อนนะ รวมถึงการพยายามผลักดันร่างกฎหมายศูนย์กลางทางการเงิน แล้วก็ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเป็นไส้ในด้วยจำกันได้ใช่ไหมคะ เรื่องเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยค่ะกับทางคุณธีระชัยภูวนาถนรานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปัจจุบันนะคะ ท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้ท่านมาช่วยเราแกะรอยและต่อจิ๊กซอว์หน่อยค่ะว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า และมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ เรื่องของดิจิทัลเรื่องศูนย์กลางทางการเงินเรื่องคาสิโน จนมาถึงเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมคะท่านคะ
ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เขาทำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเขา
อืม
วางแผนให้มันสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันหรือไม่นะ
อืม
แต่ว่าในวันนี้นะฮะผมมองดูเลยว่าถ้าหากว่ามันมีการวางแผนไว้มันก็จะเป็นการวางแผนที่รับกันเนี่ยแล้วมันจะทำให้ไทยเนี่ยนะฮะเรียกว่ากลายเป็นศูนย์การฟอกเงินเนี่ยในระดับนานาชาติไปได้เลยเพราะว่าถ้าหากว่าไทยถ้าหากว่าไทยเนี่ยนะฮะมีไอ้ไอ้
อืม อืม
entertainment complex ที่มีคาสิโน
อืม
นะไอ้การฟอกเงินเนี่ยภายในประเทศเนี่ยมันก็จะคล่องตัวอยู่แล้วล่ะนะฮะเพราะว่าใครก็ตามเนี่ยมีเงินเทาเนี่ยเขาก็เพียงแต่เดินเข้าไปในคาสิโนแล้วก็แลกไอ้เงินเทาของเขาเนี่ยไปเป็นชิปนะฮะ
อืม
พอชิปเสร็จแล้วเข้าไปเนี่ยเขาก็ทำทีว่าจะไปพนงพนันอะไรนิดๆหน่อยๆนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอาชิปนั้นนะเดินกลับออกมาแล้วก็แลกกลับมาเป็นเงินจากจากเทาก็จะกลายเป็นขาวไปเลย
อืม
ตรงนี้นะฮะมันทำให้เกิดปัญหาในแง่ของการ ควบคุมการฟอกเงินภายในประเทศอยู่แล้วแต่ว่านอกเหนือจากนี้นี่คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือประเทศที่อยู่รอบ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาวกัมพูชาก็ดีเนี่ย ประเทศเหล่านี้เนี่ยนะฮะเวลามันมีกิจกรรมที่มันผิดกฎหมายเนี่ยการที่จะไปฟอกเงินเนี่ยออกไปในระดับสากลเนี่ยทำได้ยากฮะเพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยตลาดการเงินเนี่ยยังไม่พัฒนาแล้วก็ไอ้
อืม
ประเทศที่มันพัฒนาแล้วเนี่ยนะฮะไอ้การที่อยู่ดีๆเนี่ยจะมีคนบอกให้มีการโอนเงินเข้าไป ในประเทศ ที่เป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะฮะเป็นเงินจำนวนมากและเป็นประจำลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่มีใครทำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะมาเกาะกับประเทศอย่างไทยเนี่ยนะฮะซึ่งตลาดการเงินตลาดทุนของเราเนี่ยมีการพัฒนาที่มันก้าวหน้าแล้วแล้วก็เป็นที่ยอมรับเนี่ยของตลาดสากล พอมาเกาะแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าไทยเนี่ยมี entertainment complex ที่มีคาสิโนเนี่ยแล้วมีการฟอกเงินภายในประเทศได้คล่องตัวแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางไข่แดงนะฮะ
อืม
โดยที่ไข่ขาวเนี่ยก็คือมีไอ้พวกคาสิโนเนี่ยนะฮะพวกไอ้ธุรกิจเทาๆเนี่ยของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยล้อมอยู่แล้วก็จะมาฟอกผ่านไทย
อืม
ก็หมายความว่าจะทำให้ไทยเนี่ยนะฮะ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเนี่ยมันจะเป็นศูนย์การฟอกเงินระดับภูมิภาคไปแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปดูไอ้ตัว เอ็ม โอ ยู ของ ไอ้ ดี อี เนี่ยนะฮะแล้วถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู อันนั้นเนี่ยสมมุติว่ามันก้าวขึ้นไปเนี่ยถึงขั้นที่มีการโอนเงินต่างๆเนี่ยในระบบดิจิทัลได้
อืม
นะฮะมีการพัฒนาไอ้เงินคริปโตที่เขาเรียก stable coin ขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่เอาเอาเข้าไปแล้วมันเรียกว่าเสียบปลั๊ก
อื ม
plug in เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะครบวงจรเลยคราวนี้มันจะกลายเป็นว่าไทยเนี่ยนะฮะสามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการฟอกเงินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เฉพาะประเทศภูมิภาคแล้วคราวนี้มาจากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกเลย
อืม
แอฟริกาก็ดียุโรปตะวันออกก็ดีประเทศไหนเนี่ยนะฮะต้องการจะฟอกเงินผ่านไทยได้โดยสะดวกโดยดำเนินการผ่านระบบคริปโตโดยดำเนินการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
อืม
นี่เองแหละฮะที่ผมดูแล้วเนี่ยโชคดีที่ว่า ไอการดำเนินการตามใน เอ็ม โอ ยู ดี อี ผมเดาว่าคงยังไม่ได้คืบหน้ามากเท่าไหร่นะฮะ
อืม
แล้วก็เวลาเนี้ย ทางพรรคภูมิใจไทย โดยรัฐมนตรีคนใหม่นะนะฮะสั่งให้มีการเบรก
อืม
แล้วก็มีการได้ได้มีการส่งให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบการฟอกเงินก็ดีการกระทำผิดกฎหมายก็ดีให้เขาดูอย่างละเอียดตรงนี้ก็เรียกว่ายังทันเหตุการณ์นะครับ
อืม ถ้ามันเราดูเนี่ยมันน่าประหลาดใจไหมคะท่านคะว่าไอ้ส่วนที่เขาไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตอะไรต่างๆ คือเรา เรายังไม่มีกฎหมายรองรับเลยในขณะนั้นน่ะ แต่ทำไมเขาถึงกล้าไป ไปลงนามกันท่านคะ
ดูแล้วมันมันก็มันก็ทำให้ผมว่า <laughs> ใครก็ตามคือต้องยอมรับนะว่าไอ้การที่มันมีการลงนามในขณะนั้นเนี่ยคนดูทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะดูแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม
แต่พอมาวันนี้นะฮะมันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องไอ้ไอ้ธุรกิจสแกมเมอร์มีตัวละครเนี่ยนะฮะที่มันโผล่มาเนี่ยนะฮะอย่างชื่อของเบนสมิธอย่างเงี้ยนะมันก็กลายเป็นว่าพอไอ้คนที่ไปปรากฏตัวที่ไหน
อืม อืม
มันก็จะทำให้คนอดจะโยงนะฮะเรื่องนะในเรื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปในเรื่องของการทำธุรกิจผิดกฎหมายสแกมเมอร์เนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะฮะ
อืม อืม
มาถึงวันนี้นะผมว่าไอ้ตัวที่ มีการไปทำ เอ็ม โอ ยู ดี อี โดยปลัดกระทรวงนะฮะในสมัยนั้นเนี่ยถึงแม้ท่านจะมาอธิบายนะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาทางกระทรวงมีการทำ เอ็ม โอ ยู กับคนโน้นคนนี้เนี่ยเป็นประจำนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าพอมามองย้อนกลับไปวันนี้เนี่ยนะฮะมันปรากฏข้อมูลออกมาชัดเจนเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มันออกมาแล้วเนี่ยมันน่าสงสัย
อืม อืม อย่างกรณีของท่านปลัดกระทรวงดีอีเนี่ย คนปัจจุบันท่านก็ไปเป็นประธานกลต. แล้วทีนี้มันก็บังเอิญว่ามันมีการพยายามหลายอย่างนะที่จะใช้ตลาดทุนเนี่ยเป็นเครื่องมือด้วย ท่านมองไอ้ความบังเอิญเหล่านี้ยังไงคะ
ตรงนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าหลายคนเวลานี้เขาตั้งคำถามนะฮะเพราะว่าผมอย่างผมเห็นคุณกรณ์
อืม อืม
จาติกวณิชเนี่ยนะฮะอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยท่านก็ตั้งคำถามที่ผมคิดว่าก็ก็ต้องมีการหาคำตอบ
อืม
ว่าเอ้ยทำไมมันดูแล้วมันเหมือนกับมันทำท่าจะเป็นเหมือนกับบังเอิญจังหวะปะเหมาะกันลักษณะแบบนี้เนี่ยเพราะว่าพักหลังนี่นะฮะเราจะเห็นอย่างนี้ว่ามันมีขบวนการในการที่จะเอาเงินเทาเนี่ยเข้ามา
อืม อืม
เพื่อจะมาทำเป็นเงินขาวนะแล้วก็มามามาซื้อไอ้ทรัพย์สินอะไรต่างๆอยู่ในไทย
อืม
กรณีที่เห็นชัดเจนก็คือกรณีของการเอานำเงินเข้ามาแล้วมาซื้อหุ้นในบริษัทพลังงาน
อืม
พอออกมาอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เอ่อเอ่อเรียกว่าหน่วยงานที่จะมีอำนาจในการตรวจสอบเนี่ยมันก็จะมีกลต.จะมีตลาดหลักทรัพย์แล้วก็จะมีเอ่ออย่างปปงเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าคนที่จะมีความรู้ความชำนาญในการที่จะเข้าไป ตรวจสอบละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นเนี่ยมันก็จะเป็นกลต.
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในส่วนนี้ก็จะ ก็ต้องก็ต้องยอมรับนะฮะว่ามัน การมีการแต่งตั้งบุคลากรเข้ามาลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เกิดข้อสงสัยแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะ
อืม
ที่ ทาง ฝ่ายการเมืองนะฮะฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนตั้งหรือไม่หรืออาจจะปัจจุบันเนี่ยนะฮะเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องมีการโยกย้ายกันอะไรหรือไม่ยังไงเนี่ย
อืม
ก็ควรจะต้องมีการชี้แจงแล้วก็ให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
แต่อย่างทาง กลต. ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ายังขยับช้าไหมคะท่านในการที่จะตรวจสอบหรือแม้แต่จะชี้แจงต่อสาธารณะด้วย
ทางกลต.เนี่ยที่ที่ผ่านมาเนี่ยบังเอิญผมในอดีตเคยเป็นเลขาธิการกลต.นะผมเป็นอยู่สองสมัยเป็นคนเดียวที่เป็นอยู่สองสมัยเป็นเวลาแปดปีนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ในสมัยของผมเนี่ยผมจะทำงานภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า proactive คือเหมือนกับเราเราเตะ เลี้ยงฟุตบอลเนี่ยเราจะเลี้ยงติดเท้าฮะ
อืม
แล้วเราวิ่งไปเนี่ยนะฮะมันจะไม่ทำให้ฟุตบอลเนี่ยหลุดออกไปจากเท้า
อืม
ลักษณะอย่างนี้นะฮะเรียกว่ากลต.มีหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นเนี่ยให้กับตลาดทุนนะฮะผมเองในตอนที่เข้าไปรับตำแหน่งนั้นเนี่ยไอตัวหน่วยงานต่างประเทศเนี่ยเขาประเมินไอระดับธรรมาภิบาลของตลาดทุนของไทยเนี่ยนะฮะในขณะนั้นเนี่ยนะ
อืม
ในในจำนวน ประเทศเอเชียเนี่ยตลาดทุนในประเทศเอเชียสิบเอ็ดประเทศเนี่ยไทยตอนนั้นเนี่ยมันได้อันดับเจ็ดเองนะฮะ
อืม
แต่ว่าตอนผมมาเนี่ยผมมาดำเนินการอย่างเข้มข้นเลยนะฮะทำการตรวจสอบทำการไล่ ลงโทษอะไรต่างๆเนี่ยตอนผมพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะมันขึ้นมาเป็นอันดับสามเนี่ยนะ
อ๋อ
นะฮะแต่วันนี้ปรากฏว่ามันหล่นลงไปเหลืออันดับเก้าแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของกลต.เนี่ยจะต้องมีการเรียกว่าไขไขไอ้ไอ้นะฮะไขน็อตตัวเองอะนะให้มันให้มันแน่นขึ้นแล้วนะฮะให้มันสร้างความมั่นอกมั่นใจเนี่ยให้กับประชาชนให้กับนักลงทุนของโลกเนี่ยนะฮะให้มากขึ้นแล้วล่ะ
ขันน็อตค่ะ แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันโอเคอย่างที่ท่านบอกว่ามันเราอาจจะโชคดีที่ทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ได้แบบไป บรรจบจนสิ้นสุดแล้วก็ตามที่หลาย ฝั่งที่ต้องการนะคะแต่ว่ามันเห็นอะไรคะมันเห็นร่องรอยอะไรบ้างจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
ผมว่ามันเห็นร่องรอยนะว่าถ้าหากว่ามันมีคนที่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับประเทศเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นคนที่เขาสามารถที่จะครองอำนาจทางการเมืองได้
อืม
หมายความว่านะฮะจัดในองค์กรนี้แล้วก็โยนลูกไปต่อองค์กรนี้นะฮะต่อเนื่องไปองค์กรโน้นอะไรเงี้ยนะ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรียกว่าองค์กรสาธารณะเนี่ยแล้วสามารถดำเนินการครอบคลุมได้เนี่ยนะฮะอันเนี้ยแล้วมันมี จิตใจที่ที่เป็น ในในเชิงต้องการจะหาประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ แบบเทาๆนะฮะประโยชน์ที่มันไม่ชอบเนี่ยและโดยเฉพาะยิ่งเชื่อมโยง กับไอ้พวกเทาๆในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยมันมันสามารถทำได้เนี่ยและเป็นอันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าในในขณะนี้นะในแง่ของประชาชนโดยรวมเนี่ยและรวมทั้งสื่อนะฮะ
อืม ค่ะ
ควรควรจะต้องเจาะเรื่องนี้แล้วก็เตือนให้ประชาชนรับทราบนะว่าไอ้นี่นะฮะ คือคือการที่การที่มันมันเกิดปัญหา แล้วทำให้เกิดคำถามใหญ่โตได้ระดับนี้เนี่ย
อืม
มันมาจากขบวนการการเมือง
อืม
มันมันมาจากขบวนการการเมืองซึ่งมันมันเอ่อเอ่อเอ่อเรียกเรียกว่ามันไม่มันไม่สร้างความมั่นใจนะฮะให้กับประชาชนคนไทยให้กับประชาชนของโลกนะ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะถ้าถ้าประชาชนไม่ ไม่ใส่ใจในเรื่องนี้นะแล้วยังยังปล่อยให้ไอ้ขบวนการการเมืองเนี่ยนะฮะมันถูกครอบงำโดยอะไรที่มันออกมาเป็นลักษณะสีเทาได้อย่างนี้ก็จะจะเป็นอันตรายต่อประเทศ
อืม คือถ้าสมมุติสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสำเร็จนี่ประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็เราก็จะเรียกว่าผมใช้คำว่าลงบันไดเลื่อนขาลงนะฮะ
อืม
ลงลงไปสู่ประเทศที่มันไร้ ไร้กติกานะฮะคือพูดง่ายๆว่าวิธีทำลายประเทศที่ง่ายที่สุดเลยนี่ก็คือทำลายไอ้ตัว
อืม
ไอ้ตัวกฎกติกาความถูกต้องเนี่ยนะฮะของภายในประเทศนั้นนะฮะ
อืม
ถ้าถ้า เราไม่รักษาไอ้ตรงนี้กันไว้เนี่ยนะฮะ การส่งประเทศจากรุ่นเราไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นประเทศซึ่งมันมีแต่มีแต่ภาพสีดำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันอันนี้เป็นเป็นหน้าที่พวกเราทุกคนเลยที่จะต้องคอยติดตามดูแล้วแล้วผมย้ำอีกครั้งนะครับ
อืม ค่ะ
ววิธีการเนี่ยแล้วแล้วไอ้ปัญหา อันตรายที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยนะฮะที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเนี่ยมันจะมากับขบวนการทางการเมืองฮะ
อืม
เพราะมันไม่มีวิธีอื่นเลยไม่มีไม่มีขบวนการอื่นเลยเนี่ยนะฮะที่จะสามารถที่จะไปครอบงำได้ทุกองค์กรเนี่ยนะได้พร้อมกันเนี่ยนะฮะได้ได้ได้รับกันเป็นทอดๆเนี่ยเท่ากับขบวนการทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ในอนาคตเนี่ย
อืม
สำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในมือท่านนะฮะ
อืม
ท่านจะต้องเข้ามาเข้าใจในเรื่องนี้และท่านจะต้องเข้ามาช่วยกันดูแล เพื่อที่จะไม่ให้อนาคตประเทศของเราเนี่ยกลายเป็นสีดำนะครับ
ท้ายที่สุดจริงๆค่ะท่านคะอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมคะที่เขาบอกว่าจะปราบสแกมเมอร์อย่างจริงจังแต่ในขณะเดียวกันคนก็มองว่ายังมีรัฐมนตรีบางคนเนี่ยที่ถูกมองว่าไปพัวพันหรือเกี่ยวข้องหรือเปล่ายังอยู่ใกล้ตัวอยู่เลย
คือเวลานี้นะในอดีตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะฮะมันจะมีภาพใครไปอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยผมคิดว่าเวลาเนี้ยประชาชนให้ความสำคัญเป็นรอง
อืม อืม
ถ้าหากว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะฮะเดินหน้าในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์อย่างเต็มที่และปราบตรงนี้ผมหมายความว่าต้องทำแบบครบวงจร
อืม
ตัดเส้นเงินนะฮะตัดการโอนเงินตัดการโอนออกมาเนี่ยฟอกเงินผ่านระบบทองคำผ่านไอ้เงินที่จะเข้ามาแล้วมามาฟอกแล้วก็มาซื้อไอ้พวกหุ้นในตลาดหุ้นของไทยเวลานี้ผมเชื่อว่ามันมีเงินเนี่ยที่มันค้างอยู่เนี่ยในพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านหรูในประเทศไทยเนี่ยอยู่ก็น่าจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยเดินหน้านะให้ประชาชนเห็นเลยว่าโอ้ทำอย่างไม่ไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมทำอย่างตรงไปตรงมานะฮะแต่อย่างนี้นะผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้นะก็จะสร้างความมั่นใจได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะทำจี้เข้าไปในประเด็นนี้เนี่ยนะแล้วฟ้องนะฮะไปที่ทรัมป์นะฮะ
อืม
ฟ้องไปที่อันว่า ให้เขาเห็นเลยนะฮะว่าไอ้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 การปะทะกับกัมพูชาขณะนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็มันเกิดจากไอ้นี่แหละไอ้ทรัพย์สแกมเมอร์ซึ่งเวลานี้เอามาฝากไว้เนี่ยนะเอามาหลบไว้เนี่ยหลบภัยไว้ในเมืองไทย
อืม อืม
เราเริ่มขบวนการอายัดนะฮะตรงนี้ทำให้ไอ้ไอ้คนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาหวั่นไหว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราเอาไอ้ตรงนี้เนี่ยฟ้องโลกได้เลยเอาโลกล้อมกัมพูชาเลย